สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามครับก่อนจะไปฉีดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นนะครับว่ามีสาวสวย sexy น่ารักหลายท่านนะครับแต่งตัวไปฉีดแล้วก็แบบโชว์วับวับแวมแวมที่ไหล่นะครับแล้วพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากทำบ้างนะครับอยากเป็นผู้ชาย sexy กับเขาบ้างนะครับสักวันหนึ่งนะครับโอเคไปครับ และที่ที่เราจะไปฉีดนะครับก็คือหอประชุมจังหวัดพัทลุงนะครับแค่ไม่ใช่นะครับเราจะมาฉีดกันที่โรงพยาบาลพัทลุงนะครับ เดินตรงเข้ามาเลยครับเดินตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาไปยังตึกแปดเลยครับเช็คคิวทำประวัติให้เรียบร้อยครับแล้วก็ค่อยๆถอดเสื้อมานะครับให้มันดู sexy นะครับ <laughs> และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราต้องยิ้มให้สวยที่สุดครับเพราะเราอยากจะได้รูปที่ sexy นะครับ <laughs> และคุณพยาบาลสุดสวยก็ค่อยๆบรรจงฉีด Pfizer เข้าไปในร่างกายของผมนะครับ feel ตอนที่ยามันวิ่งเข้าไปร่างกายนะครับ ดีมากเลยครับวันนี้เราก็ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับเราก็ได้รูป sexy นะครับ โอเคสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์นะครับและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่อำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย